คงมีสัญญาณเน็ตไหมเนี่ย
โอ้โห
เอามาย่าย
มี
แล้วก็อยู่ที่ไหน
ทำไมของน้าไม่มีเหรอ
ร้าน
ของทรูของเมงอ่ะ
นี่ก็ทรูเหมือน
เออ
เดี๋ยวย่าย
กันน่ะ
เอาเหรอ
เอาเงิน
เออ
สองร้อยครับ
เลย เฮ้ยเลยด้วยมาเนี่ยใจเสียมาเลย
ตราตรา สองครับบอกแพ้ว่าคุณคุณ
บอกติ้งเฮ้ย
แน่เอาแต่อันเดียว
เอาสิบสองล้านเลยพี่ย่าย
เอาช่วยหน่อยเองบายจบ นี่ มาปรับทำมันเงี้ยนนู่นเหรอ
อ่า
แม่เอ้ยจ้าลังกนุยน้องบัก
น่ะน่ะน่ะย่าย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 ฮัดทายคลิปนะย่าย
เออน้องสิงี้มือกนุย
ด้วยใจมันเฮ้ย
เนี่ยเนี่ย โอ้เลือดเลยย่าย
มันไม่
บ้าเราโย่ไอ้มาให้ไอ้
จีพึ่งก็ต้องออก
เออเนี่ยสดางสดางน้องลูกดอโอ้ย
แม่ยังเจอหนูยังไม่เจอเลย
นี่แต่เฮ้ย
หนูยังไม่ จับเลย
ไม่จับกนุยได้ หน้ามัน
เงือบ เงือบยายพึ่งอ๋อเฮ้ย
หน้ากนุยมัน
ใจ
อืม
โอ้ย
เงือบยายพึ่งเฮ้ย
แม่ช่วยมันเฮ้ยก็ด้วยอันทมมันไง
เลือดเลยย่าย
ใหญ่ไหม
จีพึ่งจบแล้ว
ฮะ
ไม่ให้เอออันนี้เข้าซื้อ
เก้ายาย
เก้าสองนะไม่ใช่โอ้นี่เออเก้าสองอ่ะตอน
รอบแล้ว
อะไรอะไรมือ
จ้าหลังรับ
ไม่ไอ้หมด
จะลงวิ่ง